จากความร่วมมือของคนในชุมชนเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือการทำให้หมู่บ้านสะอาด สิ่งแวดล้อมสดใส ปลอดภัย ห่างไกลจากโรค ขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม นำมาสู่การรวมกลุ่มจัดตั้งกองทุนคัดแยกขยะสะสมเงิน คุ้มครองสุขภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบพร้อมกับสะสมเงินจากการคัดแยกขยะเป็นเงินเก็บในครัวเรือน และสวัสดิการการคุ้มครองสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นการบริหารจัดการได้อย่างครบทุกมิติ
นโยบายที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาขยะล้นเมืองของจังหวัดมหาสารคามนำโดยท่านผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาขยะล้นเมืองอย่างจริงจังเป็นระบบและยั่งยืนตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำภายใต้แนวคิด 3R นะครับก็คือ Reduce Reuse และก็ Recycle การนำรายได้ที่ได้จากการจำหน่ายขยะนั้นไปจัดตั้งเป็นกองทุนเพื่อที่จะดูแลสวัสดิการให้กับพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ซึ่งกองทุนนี้นะคะเขาเรียกว่ากองทุนคัดแยกขยะสะสมเงินคุ้มครองสุขภาพนะคะ ซึ่งจะดำเนินการโดยคนในชุมชนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราทำมาตลอด 5-6 ปีนี้นะคะ ก็ถือว่าไปได้ดีค่ะตำบลโคกพระของเรามีทั้งหมด 11 หมู่บ้าน เราก็มีการดำเนินการครบทั้ง 11 หมู่บ้านนะคะ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมเกิดประโยชน์นะคะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเองก็ดีนะคะ แล้วก็ประชาชนนะคะ ได้รับประโยชน์จากการจัดการดำเนินกองทุนอย่างชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าด้วยเรื่องของสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์ศพ สวัสดิการคุ้มครองสุขภาพต่างๆนะคะ
ตั้งแต่มี กลุ่มคัดแยกขยะของอบตนะครับ ชาวบ้านชุมชนเราก็ได้รับรู้เรื่องการ คัดแยกขยะที่ดีที่ถูกต้องนะครับ ทำให้บ้านเมืองสะอาดนะครับ ชาวบ้านก็เห็นคุณค่า เพราะว่าเราให้ หลายๆสิ่งกับ ชุมชน
ผลดีของโครงการที่เรา ทำโครงการคัดแยกขยะ มันก็มี ขยะที่ เรานำไปขายได้ ในส่วนของพ่อนี่ก็คงจะเป็น ขยะอินทรีย์ เกี่ยวกับขยะอินทรีย์ที่เรานำมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพขึ้นมาใช้เอง โดยเราไม่ต้องไปพึ่งพาเคมีมากมาย มันจะทำให้เราลดรายจ่าย แล้วเราก็ได้กินผักที่ ปลอดสารปลอดภัย
ทั้งนี้หากทุกภาคส่วนปฏิบัติตามหลัก 3 ช คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ ภายใต้แผนการปฏิบัติงานด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดอย่างเคร่งครัด ปัญหาขยะมูลฝอยในประเทศจะลดน้อยลง และยังเป็นการช่วยส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากการนำขยะที่ไร้ค่ามาสร้างมูลค่า สร้างรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป